ส่งกันบ้าน
ก็รู้ว่า เวลาจิตลอยค่ะไปไหนเราก็รู้ว่าไปตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ จิตวิ่งไปทางไหนรู้ว่าจิตวิ่งไป ไม่ใช่จิตวิ่งไปไหนรู้ว่าไปที่นั้น รู้ว่าจิตวิ่งไม่ใช่รู้ว่าจิตวิ่งไปไหน มันหลงไปดูรู้ว่าหลงไปดูรู้ทันจิต ไม่ใช่หลงไปดูแล้วดูอะไรไม่ใช่ ดูอะไรไม่สำคัญสำคัญที่ รู้ว่าจิตมันหลงไปดู นะ รู้ทันจิต ฝึกอีก ไปฝึกเยอะๆ
จิตที่เคยไปชอบไปดูคนอื่นนะคะเดี๋ยวนี้กลับมาดูตัวเองแล้วก็มาว่าตัวเองคอยสอนตัวเองขึ้นค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะ ดูคนอื่นแล้วเพิ่มกิเลสเรา ดูตัวเองก็ลดกิเลสตัวเอง ดูคนอื่นอันตรายนะ ถึงจุดหนึ่งมันจะกลับมาดูตัวเองไม่ได้ แล้วต่อไปก็จะเริ่มสับสน อย่างเรามองเห็น เยอะแยะเห็นคนนั่งเยอะแยะ มันจะเริ่มสับสนว่ามันคนจริงหรือเปล่า หรือว่าจิตเราไปเห็นเขาเอง หรือเป็นผีผีมันนั่งเต็มห้องเลยอย่างเงี้ย ไปเจอหน้าเขาอ๋อนี่ผีแล้วเขกหัวทิ้ง นะ กลายเป็นคน อย่าเที่ยวออกไปดูข้างนอก สุดท้ายมีแต่เรื่องเสีย
ตอนทำสมาธิอะค่ะจะง่วงตลอดเลย
ก็เดินเอา เคลื่อนไหวทำงานบ้าน นะเคลื่อนไหวไปกระดุกกระดิกไป
คือตั้งแต่ก้าวเท้าแรกมา เห็นประโยคว่าจิตเห็นจิตเป็นมรรค ผลของจิตเห็นจิต คือเป็นนิโรธก็เลยพยายามนะคะวันที่ผ่านมาก็พยายามดูจิตนะคะคราวนี้ตรงจุด
ไอ้ตรงนี้อย่าไปท่องไว้นะมันผิด เขียนไม่ครบหรอก จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ เห็นนิดๆหน่อยๆไม่ได้ต้องเห็นแจ่มแจ้ง เห็นแจ่มแจ้งคือเห็นอะไร ก็เห็นว่าตัวจิตเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถึงจะเรียกว่าเห็นแจ่มแจ้ง เห็นจิตเฉยๆเป็นสมถะนะ
แล้วก็คิดว่าตัวเองก็เห็นอยู่ว่าจิตมันเปลี่ยนแปลงอะค่ะคราวนี้แต่ว่าพอมาคิดถึงประโยคตรงที่ว่าเอ๊ะแล้วจิตเนี่ยมันยังเป็นตัวเป็นตนอยู่อะค่ะคราวนี้เราจะทำยังไงดีกับมันต่อไปอะค่ะ
ทำไม่ได้อะ ดูไปเรื่อยให้เห็นนะความจริงว่า มันเกิดแล้วมันดับมันบังคับไม่ได้ สั่งให้สุขก็ไม่ได้สั่งให้ดีก็ไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้ ดูไปอย่างนี้ จุดอ่อนอย่างร้ายแรงของคุณนะคือคิดมากไป ฟุ้งซ่านในธรรมะ ต่อไปนี้ไม่คิดมาก ดูสภาวะไปเรื่อยๆจิตเราสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้ดีชั่วก็รู้ไป แล้วปัญญามันค่อยเกิดเอง คิดเอาใช้ไม่ได้
นมัสการค่ะ ตอนเข้ามาตอนแรกเห็นกุฏอะค่ะ
เห็นอะไรนะ
ก็ คิดว่าอันนี้คือกุฏทีนี้พอกวาดกุฏเสร็จปุ๊บมันรู้สึกว่าจิตมันคิดว่านี่กุฏของเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว
อะไร มากวาดทีเดียวเป็นของเราไปแล้ว
<laughs> รู้สึกว่าตอนแรกไม่ได้รู้สึกแบบนี้อะค่ะแต่พอกวาดเสร็จแล้วมันรู้สึกแบบเนี้ยค่ะ
ดี
แล้วก็ ช่วงที่อยู่ที่นี่ก็ปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมอะค่ะ เพราะว่านั่งแล้วจะหลับก็เลยเดิน
ถูกแล้ว
เดินก็นึกถึงหลวงพ่อว่าหลวงพ่อบอกให้รู้สึกตัวเวลาเดินแค่นั้นนะคะ
แค่นั้นก็ดีแล้ว ถ้าเดินกลางคืนก็มีไฟฉายอะไรก็ มีไหมในกุฏิ
มีอะไรที่ต้องปรับปรุงไหมคะ
เปล่าจะบอกว่าถ้าออกมาเดินข้างนอกกลางคืนนะต้องฉายไฟนะ มันมีงู เดี๋ยวเดินแล้วไปเหยียบงูเขาแล้วก็ งูจะโมโห <laughs> ไปทำอีกไปที่ทำอยู่ไม่ต้องปรับปรุงแล้วทำให้สม่ำเสมอ ของคุณเนี่ยต้องปรับปรุง มันติดสมถะ ติดนิ่งติดเฉย สลับกับฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่ คิดกระทั่งธรรมะ ธรรมะรู้ไม่ได้ด้วยการคิดเอา ธรรมะเนี่ยรู้ได้ด้วยการเห็นเอา เห็นว่าจริงๆแล้วจิตใจไม่เที่ยงจิตใจบังคับไม่ได้อะไรเงี้ย ต้องเห็น ไม่ใช่คิด ฮะ ไม่ได้ยินนะ
คือหนูก็เห็นตรงจุดนี้อยู่เยอะอะค่ะว่า มันควบคุมไม่ได้มันเกิดเดี๋ยวคิดบ้างเดี๋ยวหลงบ้างเดี๋ยวอะไรบ้าง
เนี่ยฟุ้งอีกแล้ว
ค่ะ
สังเกตไหมทันทีที่พูดนะใจกระโจนฟุ้งมันมีลักษณะอย่างนี้นะปุ๊บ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 อย่างเงี้ยดูออกเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะคราวนี้หนูก็เลยสงสัยว่าพอเราเห็นแล้วว่าค่ะเราคุมมันไม่ได้แต่ว่าแล้วเราจะหลุดจากมันได้อย่างไรจากจิตเหล่านี้ที่มันอยู่กับเราอะค่ะ
เราไม่มีหน้าที่หลุดนะ จิตที่มีปัญญามันหลุดของมันเอง เรามัวแต่ดิ้นรนทำยังไงจะดีทำยังไงจะพ้นทำยังไงจะหลุด ใจก็ยิ่งฟุ้งซ่านใหญ่คิดแต่จะทำอะไร ให้รู้นะไม่ใช่ทำอะไร
กราบนมัสการค่ะ คือ ก็มาอยู่วัดก็คือหลงสั้นเยอะกว่าอยู่บ้านบ้างอะค่ะ แต่ก็คือ ยังหลงยาวมากกว่าหลงสั้นนะคะ แล้วก็ ตอนอยู่บ้านเนี่ยก็คือมันจะมีถูกกิเลสครอบงำ บ่อย แล้วก็ มีความยึดมั่นในตัวตนสูง แล้วก็จิตมันก็ไม่ยอมใคร มันก็จะเอาเรื่องคนอื่นให้ได้อะค่ะ
มาอยู่ในนี้นะถ้าแน่จริงอ่ะ มันจะเอาเรื่องเขาไปทั่วนะ ออกมาอยู่ในป่า ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ย ความใหญ่ของเรา ความแน่ของเราจะหายไปนะ มันจะสยดสยองแทนอย่างเรานั่งสมาธิอยู่เนี่ย ตัวอะไรมันจะมา มัวแต่ดูนี้ทีนี้ยังไม่มี ที่แท้มอยู่บนหัว งูนะห้อยลงมาแล้ว แค่ฟังก็สยองหน่อยๆแล้วนะ เวลาที่ใจเราอยู่กับธรรมชาติเนี่ย ความรู้สึกว่ากูยิ่งใหญ่เนี่ยจะหายไป เวลาเราอยู่ในที่ที่รู้สึกปลอดภัยจะกูใหญ่ขึ้นมา เคยไหมอยู่ในที่ เราไปเที่ยวที่โล่งๆอะไรเงี้ยภูเขาลูกใหญ่เหลือเกิน แม่น้ำก็ใหญ่ตัวเรานิดเดียว ความใหญ่ของเราจะลดลงนะ พอเทียบกับธรรมชาติภายนอก งั้นเราภาวนานะเราดูโลกไป โลกนี้กว้างใหญ่เราเป็นเศษธุลีเล็กนิดเดียว ไม่ได้ใหญ่จริงเลยนะ นี่ดูไป ไม่ต้องเทียบกับจักรวาลหรอกนะ เทียบกับแผ่นดินที่เราอยู่เนี่ยเราก็เล็กนิดเดียว เนี่ยค่อยๆสอนมันไปมันจะได้ไม่ใหญ่มาก นะ ใครจำเป็นจะคุยกับหลวงพ่ออีกมีไหม เบอร์18เบอร์8เบอร์19เบอร์เท่าไหร่เหล็กมันบังพอดีเลยเนี่ย เบอร์5เบอร์10นะเอาเท่านี้ก่อน เบอร์18
กราบนมัสการค่ะ ส่งการบ้านรอบปีกว่าค่ะ
เพ่งน้อยลงยัง
ก็ ทั้งเพ่งทั้งฟุ้งซ่านค่ะ ยังโลภอยู่
ถ้าเราปล่อยให้ใจฟุ้งซ่าน พอเราลงมือปฏิบัติเราก็จะเพ่ง
ค่ะ
นะ งั้นเราพยายามอย่าฟุ้งซ่าน พยายามรู้สึกตัวอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
พอรู้สึกมากๆเวลาเราไปทำสมาธิมันจะไม่ค่อยกด มันสงบของมันง่าย นี่ถ้าเราฟุ้งมาก พอเราลงมือปฏิบัติในรูปแบบเราอย่าเพ่ง เพราะว่าใจมันดิ้นเราก็พยายามบังคับมันนะ
ค่ะ
มันจะไปด้วยกันนะ ฟุ้งซ่าน กับเสื่องซึมอะไรอย่างเงี้ย เฝ้ารู้เฝ้าดูไป ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ นะเพ่งน้อยลงเมื่อก่อนเพ่งอย่างรุนแรง นึกออกไหม
นึกออกค่ะ
นั่นแหละดีขึ้นแล้วล่ะ ยังเหลือเพ่งอยู่แต่ไม่มาก เบอร์8บางคนสงสัยนะหลวงพ่อ ทำไมจำแม่น คือมาส่งการบ้านเมื่อหลายปีก่อนทำไมบอกได้อีกเนาะจริงไม่ได้จำหรอก ดูเอาเดี๋ยวนี้ดูร่องรอยนะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะโยมมาจากจังหวัดสุรินทร์ การบ้านเป็นครั้งแรกเจ้าค่ะ
มาจากอะไรนะ
จากจังหวัดสุรินทร์เจ้าค่ะ ก็ฟังเทปของหลวงพ่อเมื่อประมาณเดือน3ที่ผ่านมานะคะหลังจากนั้นก็ปฏิบัติประมาณ ไม่ถึงเดือนนะคะเดินจงกรมก็จะเห็น มีอยู่3ตัวที่เห็นนะคะก็คือเห็นกายเห็นจิตแล้วก็เห็นตัวที่เห็นตัวที่รู้นะคะว่ามันมีกายมีจิตนะคะแล้วก็เห็นจิตที่มันคิดแล้วมันก็วิ่งพล่านเลยนะคะ
เออ
แล้วก็โยมเป็นคนประเภทโทสะจริตนะคะแล้วก็มีความฟุ้งซ่านก็เลยใช้วิธีดูจิต
อืม
คือช่วงแรกๆก็จะเห็นว่าโทสะเนี่ยมัน ผ่านไปปุ๊บเราถึงจะเห็นแต่ว่า ระยะการเห็นนี่มันจะค่อยๆสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดนี่ก็คือ เห็นมันฟอร์มตัวขึ้นมาเป็นเหมือนลูกโป่ง
อืม
พอเรามองเห็นปุ๊บมันก็สลายไปเลยอะเจ้าค่ะ
เออนั่นแหละดูอย่างนั้นนะ
เจ้าค่ะแล้วก็ ต่อมาก็ คือถูหน้าอยู่ก็เอ๊ะทำไมเหมือนกับเราไม่ได้เป็นร่างกายเหมือนเราจับวัตถุเป็นผนังเป็นอะไรประมาณนี้เจ้าค่ะ
ทำอย่างนั้นแหละ มีสตินะจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวมันก็เริ่มเห็นนะ ร่างกายจิตใจนี่ไม่ใช่ตัวเราของเราหรอก
เจ้าค่ะ
อย่าคิดนะคิดเยอะไป
เยอะเจ้าค่ะ
ยังคิดมากไป รู้เยอะๆคิดน้อยๆอย่าหาความรู้ด้วยการคิดเอาแต่คอยตามรู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตไปเรื่อย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ๆมีอะไรขัดข้อง
ก็โยมต้อง
ไปเรียนที่หลวงปู่เอียนนะ หลวงปู่เอียน
อยู่ที่ไหนอะเจ้าค่ะ
อยู่ที่อำเภอปราสาท
เจ้าค่ะ
วัดโคกอะไรโคกหม่อน
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม ใกล้ๆออกจากตัวเมืองไป13 โลเอง ในเมืองสุรินทร์ที่หลวงพ่อเห็นก็อยู่ตรงนี้แหละ
เจ้าค่ะ ก็ล่าสุดก็เท่าที่ 2-3 วันที่มาที่วัดก็รู้สึกว่าอาการที่เรารู้สึกว่ามันหนักๆในอกอะไรตอนนี้มันไม่มีเรารู้สึกว่ามันเบามันโล่งสบายอะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านก็มี เราไม่ได้ภาวนาเอาโล่งนะ เราภาวนาให้เห็นความจริงว่าไม่มีอะไรที่เราบังคับได้ ดูออกไหมไม่มีอะไรที่เราบังคับได้เลย
เห็นเจ้าค่ะ
กระทั่งจิตเราเราบังคับไม่ได้เลยเนี่ยดูอย่างนี้บ่อยๆไป เบอร์19
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
จำได้ไหมบอกให้ไปหาหลวงปู่อะไร หลวงปู่เอียน ชื่อท่านนะฟังแล้วไม่ดีเอียนแต่ว่าท่านภาวนาดีนะ เวลาใครไปถามกรรมฐานเนี่ย ท่านก็จะแจกซีดีหลวงพ่อไปฟัง <laughs> มีอยู่แล้ว เบอร์5อยู่ที่ไหนเบอร์5ฮะเบอร์อะไรนะ19เหรอ
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ
อืม
มาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อืม
รู้จักหลวงพ่อผ่านทางซีดีมาเป็นเวลา 4-5 ปี ขอปวารณาตัว
เห็นหรือเปล่าว่าจิตเราไม่เหมือนเดิม
ค่ะไม่เหมือนเดิมจากวันนั้นจนถึงวันนี้
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ รู้สึกไหมโลกมันห่างออกไป
ค่ะ
นะ
แต่ยัง
ไม่ต้องรักษานะ
ค่ะ แต่ยังเป็นคนศีลไม่บริบูรณ์นะคะหลวงพ่อแต่
ฝึกเข้า
ตั้งใจไว้ว่าชาตินี้จะปฏิบัติธรรมจนลมหายใจสุดท้าย
ได้อย่างนี้ก็ยังดี
มี
มีสติคุ้มครองจิตไว้
ค่ะ
กิเลสเกิดแล้วรู้กิเลสเกิดแล้วรู้นะศีลจะบริบูรณ์
ค่ะ มีข้อถามอยู่ข้อหนึ่งอยากจะถามหลวงพ่อเพื่อให้กับคนที่เจ็บป่วยอยู่ตอนนี้นะคะ คือเมื่อครั้งหนึ่งเคยเกิด อุบัติเหตุ ถึงขั้นเสียชีวิต ในขณะที่จมน้ำตอนนั้นอายุประมาณ5 ขวบ แล้วก็ได้ยินเสียงคนคุยกันคนหนึ่งก็บอกว่าแกตายแล้วนี่ คนที่สองก็บอกว่า ใช่ตายแล้วทำยังไง คนแรกก็กลับมาพูดอีกบอกว่าตายแล้วก็ ให้นอนหลับสิ
อืม
คนที่สองบอกนอนยังไงเขาก็บอกว่าให้นอนเฉยๆคือได้ยินเขาคุยประมาณนี้แต่ในสภาวะนั้นคือมันมืดไปหมดแล้วตอนนั้นหนูก็
อืม อืม
เด็กมากประมาณสัก5 ขวบว่ายน้ำไม่เป็นจมน้ำที่แม่น้ำเพชร
หนูเองก็ป่ะ หนูเองก็ป่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ หลังจากที่เขาคุยกันจบก็ปรากฏเห็นตัวเองขึ้นมานอนอยู่ที่ริมแม่น้ำเพราะว่าผู้ใหญ่ช่วยขึ้นมาได้
อืม
ก็เลยเคยฟังธรรมของหลวงพ่อว่า ถ้าคนเราจะตายจริงๆมันจะไม่เจ็บปวด
อืม
หนูจะมายืนยันว่ามันเป็นความจริงค่ะหลวงพ่อ
อืม ไม่ต้องลองอะนะ
ณตอนนั้นมันไม่เจ็บปวดจริงๆแต่อยากจะถามหลวงพ่อว่าเมื่อเราปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยชีวิตเราต้องถึงตรงจุดนั้นอย่างแน่นอนอยากกราบเรียนหลวงพ่อว่าถ้าเกิดจุดนั้นจริงๆแล้วเราควรจะทำอย่างไรต่อไปหรือว่า
ดูจิตของตัวเองไป
ค่ะ
เวลาจะตายจริงๆร่างกายมันก็เฉยๆไปนะ มันเข้ามาที่จิตแล้วจะดีหรือจะไม่ดี จะไปเกิดที่ไหนอะไรจิตเป็นตัวเลือกทั้งสิ้น งั้นเราพยายามฝึกจิตฝึกใจของเราให้มันคุ้นเคยกับกุศลไว้นะ อกุศลทั้งหลายพยายามละสิ่งที่ไม่ดีพยายามละไป จนใจมันคุ้นเคยกับความดีงาม แล้วถึงจุดนั้นเนี่ยจิตใจมันจะทำงานตามที่มันเคยชิน นะ มีสติดูมันไป
คือดูจนมันดับไปเองเลยใช่ไหมคะหลวงพ่อไม่ต้องใส่ใจว่าณตอนนั้นจะได้เป็นอะไรก็ช่างกับมันค่ะ
ใช่ ใช่ ไม่ต้องสนใจ ถ้าสนใจว่าจะได้เป็นโน้นจะเป็นนี้นะก็จะได้เป็นเปรต นะ
เหมือนเมื่อตอนทานข้าวเลยค่ะ เป็นเปรตอยากหยิบอาหาร
ทำไมเปรตคอยาวใช่ไหม
ค่ะ
ตัวยาวๆเวลาเราจะตักข้าวสังเกตไหม นะ คอเลยยืดขึ้นมา ทำไมเปรตปากเล็ก เพราะว่าใจมันอยากกินเยอะเลยปากมันกินไม่ไหว
ค่ะตักมาแล้วก็เหลือ
พวกเราก็เป็นใช่ไหม ใจอยากกินเยอะๆแต่ปากมันกินได้นิดเดียว
ค่ะ
ปากเท่ารูเข็มกินไม่ได้อย่างใจหรอก
ค่ะปัจจุบันก็พยายาม ฝึกกายฝึกใจในปัจจุบันให้มากที่สุดค่ะ
หยุดก่อน ขณะนี้จิตฟุ้งซ่านแล้วรู้ไหม
ทราบค่ะหลวงพ่อ
นั่นแหละดูไป
ค่ะ
ไปฝึกเอา ดีนะจมแม่น้ำเพชร
ค่ะ
จมในคลองกรุงเทพเนี่ยตายเลย
ขอบพระคุณค่ะ
ติดเชื้อตาย เบอร์ 5อยู่ที่ไหนเบอร์ 5นู่นท้ายห้อง เบอร์ 10ห้ามพูดเยอะนะ
กราบนมัสการหลวงพ่อครับ คือผมเคยฟังซีดีหลวงพ่อตั้งแต่ประมาณ10 ปีที่แล้ว แล้วก็ได้ลองฟังดูแล้วปฏิบัติดู เมื่อมีโอกาสผมได้บวชประมาณปี 2554 แล้วก็ สวดมนต์มาจนถึงวันนี้ไม่เคยขาดเลยครับมีวันนี้ที่ขาดวันแรกครับ
อืม
แล้วก็ คือผมเคยปฏิบัตินั่งแล้วมันสงบตอนที่เจอหลวงพ่อพุธตอนเด็ก
อืม
มัธยมกับตอนที่บวชที่ภูผาสูงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพุธไปเทศครับ
อืม อืม
หลังจากนั้นมาผมก็มีครอบครัวผมรู้สึกว่าความเบาตรงนั้นมันลดลงแล้วผมเริ่มอินกับโลกมากขึ้นผมเคยนึกว่าขอมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้มาครับ
หลวงพ่อภาวนาก็ตั้งแต่เป็นโยมนะ หลวงพ่อพุธเป็นครูองค์ที่สาม องค์แรกคือท่านพ่อหลี ที่สองคือหลวงปู่ดูล เรียนกับหลวงปู่ดูลเนี่ย วันเดียวกับที่ไปเจอหลวงพ่อพุธ เราจากสุรินทร์แวะเข้าโคราชไป งั้นเรียนกับหลวงพ่อพุธอยู่ แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อ เจอบ่อยที่สุด เพราะท่านอยู่ใกล้ ท่านจะสอนยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดจำได้ไหม
ได้ครับ
โอ้เนี่ยสำคัญนะ กรรมฐานยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ต่ออีกวรรคหนึ่ง ด้วยความมีสติ ยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำ พูดใครเป็นคนทำร่างกายเป็นคนทำ คิดใครเป็นคนทำจิตเป็นคนคิด เพราะฉะนั้นให้มีสติ ร่างกายทำงานมีสติรู้ทัน จิตใจทำงานมีสติรู้ทันจิตใจทำงานส่วนใหญ่หนีไปคิด จิตใจหนีไปคิดเรามีสติรู้ทันนะจิตก็จะหยุดคิดแล้วตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ จิตมันเป็นผู้รู้แล้วก็ดูกายดูใจเขาทำงานไปเรื่อยๆหลวงพ่อบวช ตอนอายุเยอะแล้วนะนี่บวชรอบสองรอบแรกตอนเป็นนักศึกษา ภาวนาตั้งแต่เป็นโยมเหมือนที่คุณเป็นนั่นแหละ แล้วที่คุณทำอยู่นะไม่ได้แพ้ที่หลวงพ่อทำตอนเป็นโยมนะ งั้นคุณทำไปเถอะ เป็นลูกศิษย์มีครู ฟังคำครูแล้วก็ปฏิบัติเอา ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำอะไรเนี่ยคอยรู้สึกตัวไป เห็นร่างกายมันเคลื่อนไหว ใจเป็นคนรู้ เวลามันคิดนึกปรุงแต่ง ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายเป็นของถูกรู้ถูกดู จิตเป็นคนรู้คนดู เนี่ยฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จะเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา สติระลึกรู้กายก็รู้กายไปเห็นกายเป็นไตรลักษณ์สติระลึกรู้จิตก็เห็นจิตเป็นไตรลักษณ์ไป ฝึกอย่างนี้แหละไปฝึกอีก
ครับขอบคุณครับ
หลวงพ่อไปหาหลวงพ่อพุธ ครั้งสุดท้ายที่ไปหาหลวงปู่ดูลนะลงมาหาหลวงพ่อพุธนะ หลวงพ่อพุธจะถามว่าหลวงปู่สอนอะไร ท่านเรียกหลวงพ่อว่านักปฏิบัติ นักปฏิบัติหลวงปู่สอนอะไร บอกหลวงปู่สอนบอกพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิต จึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง หลวงพ่อพุธบอกว่า7 วันก่อนที่หลวงพ่อจะไปหาหลวงปู่เนี่ยท่านไป หาหลวงปู่ หลวงปู่บอกว่าเจ้าคุณการปฏิบัติจะยากอะไร พบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง นี่ท่านก็กลัวหลวงพ่อจะไปทำลายผู้รู้ระเบิดทิ้งอะไรเงี้ย ท่านเลยบอกว่าทำลายผู้รู้ก็คือปล่อยวางผู้รู้ ไม่ยึดถือ จิตมันปล่อยเองนะท่านบอก ไม่ใช่เราจงใจไปทำลาย แล้วท่านก็บอกว่าคุณกับอาตมามาทำกติกากัน ใครทำลายได้ก่อนให้มาบอกกัน นี่ผ่านมาเป็น10 ปีนะนาน จนท่านเกือบมรณภาพแล้วหลวงพ่อไปเจอท่านที่ TOT พอท่านเทศเสร็จแล้วก็เข้าไปกราบท่านไปบอกท่านหลวงพ่อผมไม่เจอหลวงพ่อนานแล้ว หลวงพ่อพุธท่านก็บอกว่าหลวงพ่อจำได้นักปฏิบัติมีไม่มากหรอก เนี่ยคนฟังเยอะแยะนะ แต่ที่จะเป็นนักปฏิบัติสู้ตายจริงๆมีไม่มากหรอก เนี่ยท่านบอกท่านจำได้ แล้วกราบเรียนท่านบอกหลวงพ่อผมยังทำลายผู้รู้ไม่ได้เลย ท่านนะยืดตัวขึ้นมาเลยนะห้าวหาญเต็มที่เลย ถ้าดูเป็นนะจะเห็นเลยแสงปุ๊บออกมาเลยนะ สว่างโพลงออกมาเลย ท่านก็บอกว่าจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่ คือเหมือนไก่ไข่ไก่อะไรเงี้ย ท่านเรียกว่าเหมือนฟองไข่ จิตผู้รู้เหมือนฟองไข่ เมื่อลูกไก่เติบโตเต็มที่มันจะเจาะทำลายเปลือกออกมาเอง หลวงพ่อได้ยินก็เข้าใจกรรมฐานตัวนี้นะลงกราบท่าน ก็ต้องภาวนาต่อนะค่อยๆเข้าใจ ลูกไก่มันเจาะได้ยังไง คุณก็ไปทำเอานะ พยายามรักษาศีลให้ดีที่สุด ทุกวันแบ่งเวลาไว้ปฏิบัติ ในรูปแบบจะเป็นจะตายต้องทำให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปเลย สมมติว่าเราเคยนั่งสมาธิเดินจงกรมป่วยหนักนั่งไม่ไหว นอนอยู่ นอนอยู่ก็นอนปฏิบัติ ต้องสู้ตายอย่างนั้นเลย ให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปจะมีครอบครัวก็ทำหน้าที่ของเราไป เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปอะไรก็ทำหน้าที่ไปนะ ก็รู้ว่านี่เป็นหน้าที่ของโลก ส่วนหน้าที่ของธรรมคือหน้าที่ที่จะพัฒนาจิตตนเองนั้น มันไม่ได้เบียดเบียนเวลาทำมาหากินอะไรหรอก อดทนนะแล้วทำไปฝึกมาได้ดีแล้ว เบอร์ 10ห้ามพูดยาวนะ จำได้เบอร์ 10ส่งการบ้านยาว
นมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ
อืม
ไม่ได้ส่งการบ้านหลวงพ่อนาน
อืม
แล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะหลงอยู่ทางโลกมากเกินไป
เอ้า ไปหลงมันทำไมล่ะ
ทั้งที่งานนี้ไม่ต้องทำแล้ว
อืม
มา เจริญภาวนาเข้มข้นหน่อย
มันหลงไปทางไหนอ่ะ
ประมาณ1 เดือนค่ะ
มันหลงไปไหนหลงไปอดีตหรือเปล่าหรือหลงไปอนาคต
ไม่ได้หลงไปกับอดีตเจ้าค่ะไปยุ่งอยู่กับลูกหลานอยู่
เหรอ
ค่ะ
สงสารเขาอย่ายุ่งกับเขาเลย
แล้วลูกสาวก็บอกกับแม่อย่าลืมปฏิบัตินะ
นั่นแหละลูกเขาจะบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันน่ะ เลยบอกเราไปปฏิบัติซะ
ทีนี้เมื่อก่อนนี้มัน ติดเฉยอยู่นาน ดูเหมือนว่ามันจะหลุดมาบ้างแล้วแต่ว่าไม่รู้หมดหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ถูก ถ้าเราไม่รวบเข้าไปมันก็ไม่ติดหรอก ติดก็เพราะเราไปบังคับอย่างจิตอย่างเนี้ยมันจะเข้าไปติด
เจ้าค่ะ
รู้สึกไหมไปดึงจิตเอาไว้เงี้ย
รู้สึกเจ้าค่ะ
ก็ไปดึงมันทำไมล่ะเมื่อย
มันเหมือนจะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังมา
นั่นแหละไปดึงเอาไว้
เจ้าค่ะ
มันเดินหน้าเรารู้ว่ามันเดินหน้าแค่นั้นพอแล้ว
เจ้าค่ะ
นะไม่ต้องกลัวมันเดินหน้าดึงไว้
แล้ว จิตมันเฉื่อยมากเลยนะเจ้าค่ะ
ไปคิดไว้
กว่าจะรู้ว่าหลงเนี่ยไปตั้งหลายช็อตแล้ว
ไปท่องไว้เดี๋ยวก็ตาย ท่องไว้บ่อยๆ
เดี๋ยวก็ตายนะเจ้าค่ะ
ท่องไว้เรื่อยๆนะ
พุทโธไม่อยู่นะเจ้าค่ะ
พอพุทโธไม่ไหวแล้ว ต้องท่องไว้ตายแน่ตายแน่แบบไอ้รถบอกตายแน่ตายแน่นะ
ตายแน่ แล้วก็ อันนี้อันเดียวแต่ว่า ทำสมาธิไม่ได้เลย
นั่นแหละไปท่องตายแน่ไว้
เจ้าค่ะ
จิตมันจะแน่สักแค่ไหนนะพอถึงตายมันก็ยอม
เจ้าค่ะ
แล้วลูกเราจะมีความสุขขึ้นนะ การที่เรายุ่งกับลูกกับหลานนะลูกหลานไม่มีความสุขหรอก
เจ้าค่ะ
ชีวิตเขาเขาก็อยากเดินของเขาเอง เขาไม่ต้องการให้แม่มาควบคุมหลายๆสิบปีหรอก นะ ปล่อยเขา
เจ้าค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาที่เราจะเอาตัวรอดแล้ว ลูกหลานไม่ช่วยเราไม่ได้นะถ้าเราจะตายจริงๆอย่างมากก็มาเกาะอยู่ข้างเตียง
เจ้าค่ะ
พยายามแม่แม่ ยังมีสมบัติซ่อนอยู่ที่ไหนอีกนะ ทิ้งมันไป จิตขณะนี้ไม่ถูกนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
จิตขณะนี้แน่นขึ้นมาดูออกเปล่า
ดูออกเจ้าค่ะ
นั่นแหละเพราะเราไปบังคับมัน
มันเพราะอะไรเลยคะ
เพราะบังคับไงตอบแล้ว
บังคับรู้สึกมันแบบตีขึ้นมาอย่าง
มันดึงขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อเจ้าค่ะ
ปล่อยมันไป
เจ้าค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อ้าวหมดเวลาแล้วล่ะเชิญ
ก็ขอ ปฏิบัติถวายหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ
โมทนา
สาธุ
ใครจะถามต่อก็ถามผู้ช่วยสอน